สวัสดีครับ ว้าว 잘 안 들려요!
ไม่ได้ยินเลยครับ
ว้าวใจเย็นครับใจเย็น นี่ถ้าเกิดอนาคตผมจะมาเปิดยาแก้ไอแถวหน้าคอน โอเคไหม ลองประหยัดเสียงไว้ใช้ช่วงหลังบ้างโอเคไหมครับ โอเคในที่สุดนะครับผมคอนเสิร์ต POW 2025 นะครับก็ได้มาจัดที่ประเทศไทยครั้งแรกนะครับคิดถึงกันหรือเปล่า ว้าว
สวัสดีครับ
오케이 멤버들 우리 파워들에게 정식으로 인사드릴까요?
งั้นเดี๋ยวให้ member ทักทาย Power อย่างเป็นทางการดีไหมครับ
ครับ 네, 둘, 셋. สวัสดีครับ 파워 뭐라고요? 뭐라고요?
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
멋있다고요. 멋있다고 요.
อ่าทุกคนน่ารักมาก
되게 열심히 연습했잖아요, 방금.
열심히 연습했습니다.
เมื่อกี้ซ้อมมาเยอะเลยใช่ไหมล่ะ ตั้งใจซ้อมมามากๆเลยครับ
그러면 우리 개인 인사 할까요? 정민 씨부터.
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทักทายทีละคนนะครับ เริ่มจากฮยอนบินนะครับ
สวัสดีครับจงบินครับ
สวัสดีครับ จองบินครับ
ผมเป็นเสียงสวรรค์เสียงสวรรค์
เสียงสวรรค์
เสียงสวรรค์
โอเค
ผมเป็นเสียงสวรรค์ของเผานะครับ
와, 천사.
โอ้โหเป็นเทวดาเหรอ
파워의 목소리.
เป็นเสียงของพาวไงเป็นเสียงของพาว
아, 아.
오늘 이렇게 오랜만에 태국 파워분들을 만났는데
ไม่ได้มาเจอ Power ชาวไทยนานเลยนะครับ
진짜 집 걸어서 갈 생각하지 마세요, 여러분.
ทุกคนอย่าคิดแม้แต่จะได้เดินกลับบ้านเลยนะ
잠깐만, 잠깐만.
เดี๋ยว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 
그럼 우리 파워들은 어떻게 가면 되는 거죠?
แล้วให้ Power กลับบ้านยังไงอ่ะ
정빈이가 어부바를 해줄 겁니다.
คือจองบินจะได้ขี่หลังเหรอ
<laughs> 근데 이렇게 많은 파워들을 보니까 정빈이의 등이 또 한없이 작아 보이네요.
แต่ว่า Power เยอะขนาดนี้หลังจองบินดูเล็กไปเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเป็นน้องเล็กของเขานะครับ 파워 오늘 목 쉴 준비 됐어요?
วันนี้พร้อมจะเสียงหายหรือยังคะ Power
ได้ไหมได้ไหม 오케이.
좋습니다.
ดีมากครับ
สวัสดีครับผมเป็นพี่คนโตแล้วก็เป็น leader ของวงพาวครับ แล้วก็เราก็เป็นลูกชายของแม่แม่ชาวไทย
저도 아들 하겠습니다.
นี่เลยคุณลูกชายของเมืองไทย
저도 아들 하겠습니다, 여러분.
ผมด้วยผมด้วยผมขอเป็นลูกชายด้วย
저도요.
ผมด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นครับ 아, 잠시만, 잠시만 요.
เดี๋ยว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 
ผมเป็นแมวน้อยของพาวครับ 무슨 뜻이죠?
แปลว่าอะไรอะคะ
파워의 고양이를 맡고 있다는 뜻입니다.
บอกว่าผมเป็นแมวน้อยของพาวครับ
와. 감사합니다.
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเป็นเท้าไฟโทโยครับ 오늘 태국의 태양보다 뜨거운 무대 만들어 드리도록 하겠습니다.
วันนี้ผมจะทำให้เวทีที่เมืองไทยร้อนแรงกว่าพระอาทิตย์อีกครับ
아, 잠깐만요.
เดี๋ยวก่อนนะครับ
아, 저 각오를 안 해가지고 제가 한 번만 더 해야 될까요?
เมื่อกี้ผมลืมพูดแบบว่าความพร้อมของผมวันนี้ขออีกรอบได้ไหมครับ
여러분들의 심장에 이제 큐피트 화살을 쏴드리도록 하겠습니다.
วันนี้ผมจะมายิงศรของคิวปิดใส่หัวใจของทุกคนเลย
감사합니다.
ขอบคุณครับ
โอเคครับ แต่ว่า โอเคครับก่อนที่เราจะไปโชว์ครั้งต่อไปนะครับ เราก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ แล้วก็ขอให้วันนี้ดนตรีของพวกเรานะครับ ช่วยปลอบประโลมหัวใจของทุกคนนะครับผม
자, 그럼 이제 본격적으로 저희의 첫 단독 콘서트 POWERFUL YOUTH 한번 즐겨볼까 하는데요.
งั้นเรามาเริ่มต้นสนุกสนานไปกับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก Powerful Youth กันเลยดีไหมครับทุกคน
여러분, 이번 콘서트 타이틀 다들 알고 계시죠?
ทุกคนครับรู้ใช่ไหมครับว่าชื่อคอนครั้งนี้ชื่อว่าอะไร
잘 모르시는 것 같은데요.
ดูจะไม่รู้นะครับ
자, 그럼 한번 다 같이 외쳐볼게요.
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาตะโกนดังๆไปพร้อมกันดีไหมครับ ชื่อ
능성석
Powerful Youth.
어? <laughs> 아직 잘 모르는 것 같은데.
ทุกคนดูเหมือนจะไม่รู้นะครับ
자, 방금 한 번 들었으니까 아시겠죠?
เมื่อกี้ได้ฟังไปแล้วรอบหนึ่งรู้แล้วเนาะคราวนี้ชื่อ
더 큰 목소리로 가볼게요.
ขอเสียงดังกว่านี้อีกนะครับ
능성석!
와.
차이카!
제가
Powerful Youth, Powerful 힘찬, Youth 젊음 청춘, 파워풀한 에너지와 청춘의 열정을 가득 담아 만든 저희의 콘서트 타이틀입니다.
ใช่แล้วครับ ชื่อคอนเสิร์ตของเรานะครับก็มีคำว่า powerful ที่แปลว่าความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ youth ที่แปลว่าวัยเยาว์นะครับ เต็มไปด้วย passion ของพวกเรานั่นเองครับ
맞습니다.
ใช่แล้วครับ
파워의 첫 단독 콘서트 Powerful Youth는 나의 청춘을 강인하게 만들어주고
ใช่ครับ คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของพาวนะครับ จะทำให้ช่วงเวลาวัยเยาว์ของพวกเราเนี่ยแข็งแกร่ง
네.
빛나게 해주는 것들에 대한 이야기를 담고 있는 콘서트죠.
แล้วก็จะ